สวัสดีครับศรีนครินทร์ฟิล์มกรองแสงวันนี้ส่งงานรถ CHANGAN นะครับ DEEPAL นะครับ ติดตั้งฟิล์มสปัตเตอริงไทเทเนียมนะครับอันนี้ลูกค้าเลือกติดตั้งบานหน้าเป็น สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ส่วนรอบคันเป็นเบอร์ หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ เป็นสปัตเตอริงไทเทเนียมกันร้อนสูงนะครับ เนื้อฟิล์มละเอียดใสเคลียร์นะครับขับขี่ได้มั่นใจนะครับ ตัวนี้ก็บานหลังก็เป็นเบอร์ หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ตัวนี้ลูกค้าเลือกตัวไทเทเนียมนะครับกันร้อนดีเยี่ยมนะครับสะท้อนความร้อนออกจากภายนอกได้ดีเยี่ยมนะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปดูด้านในกันนะครับ เนื้อฟิล์มละเอียดใสเคลียร์นะครับ บานหน้าเป็นเบอร์ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ละเอียดใสนะครับกันร้อนได้ดีเยี่ยมนะครับ ตัวสปัตเตอริงก็เป็นนวัตกรรมสปัตเตอริงที่คุณภาพสูงนะครับ สะท้อนความร้อนออกจากภายนอกได้ดี เนื้อฟิล์มใสเคลียร์ละเอียดนะครับ ตัวนี้ก็เราก็แนะนำให้กับลูกค้านะครับ ลูกค้าอยากได้กันร้อนสูงๆแล้วก็ติดฟิล์มใสๆนะครับ ขอบคุณลูกค้านะครับที่ใช้บริการติดต่อสอบถามเพิ่มเติมโทร ศูนย์ แปด สี่ สี่ หนึ่ง สี่ หนึ่ง แปด สาม หก นะครับศรีนครินทร์ฟิล์มกรองแสงยินดีต้อนรับครับ ขอบคุณลูกค้าที่ใช้บริการกับทางร้านนะครับ